สวัสดีครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Jucky barbershop นะครับผมวันนี้ช่องจักกี้ก็นะครับไปสั่งแบตเตอเลี่ยนตัวกันขอบมานะครับผมก็คือ ตอนนี้ก็นั่งรอลูกค้าอยู่นะครับผมไม่รู้จะทำอะไรก็เลยอ่ามาทำคลิปนะครับ นำเสนอตัวกันตัวนี้นะครับผม ตัวกันตัวนี้นะครับถ้าผมถ้าจำไม่ผิดจะสั่งใน Lazada นะครับตัวละประมาณ เจ็ดแปดร้อยนะครับผมแต่ยังไม่ได้ ทำฟันนะครับผม ยังไม่ได้ทำฟันรับฟันนะครับผมก็ประมาณประมาณหกเจ็ดแปดร้อยประมาณนี้นะครับผมแต่ตัวนี้นะครับ ทำรับคมรับฟันเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดปากรับฟันเรียบร้อยคมกริบบางเฉียบเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับผมให้ชมนะครับผมว่าตัวเนี้ยนะครับผมเอามาให้ดูว่า มันจะ ขนาดไหนกับหน้าที่ยังไม่ได้รับนะครับผมกับที่รับแล้วนะครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาไปชมนะครับผมแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับผมสามารถสั่งซื้อมาได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมช่างจักกี้รับเองไม่ได้นะครับผมช่างจักกี้ไปจ้างช่างรับมานะครับผม ค่ารับนี่แพงมากนะครับผมก็เลย ช่างจักกี้เอามานำเสนอขายนะครับตัวละ พันสามร้อย นะครับผม หรือถ้า สั่งสองตัวนะครับอาจจะลดได้นิดหน่อยนะครับฟรีค่าส่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับผม
กล่องก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ก็ กล่องก็จะเปิดง่ายๆนะครับผม เขาก็จะมีเขียนไว้ฉลงฉลากอะไรแล้วแต่นะครับประสิทธิภาพสมรรถนะอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะก็ จะประมวลประมาณไว้ประมาณนี้นะครับผม Kamei ห้าศูนย์สองเจ็ด นะครับผม เขาก็จะบอกคุณสมบัติความแรงอะไรบ้างนะครับ ว่ามันใช้งานแบบไหนยังไงนะครับข้างๆกล่องนะครับผม เราเปิดมานะครับผมเราจะเจออะไรบ้างนะครับผมอ่า นี่นะครับ ก็ มีพลาสติกครอบไว้นะครับผมชั้นแรกนะครับป้องกันการหกเรี่ยราดนะครับผมแล้วก็จะมาเจอคู่มือในการใช้งานนะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่านไม่ออกอ่านออกยังไงก็ใช้อ่าแอปแปลก็ได้นะครับผม ในคู่มือก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ก็มีน้ำมันเนาะ น้ำมันนะครับผม แล้วก็มีแปรงเล็กๆนะครับผมเนี่ยน้ำมันเนาะนะครับผม แล้วก็มีแปรงปัดเล็กๆอันหนึ่งนะครับผมคือตัวนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็จะมีนะครับฟันอ่าตัวกัน อ่าฟันฟันบัตฟันตัวกันนะครับผมตัวกันนะครับสวมกันไว้นะครับแล้วก็มีฟันรองให้สามเบอร์นะครับผม แต่ช่างจักกี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับไม่ได้ใช้เลยดีกว่านะครับเพราะเราเอามากันนะครับผม แล้วก็มีตัวชาร์จแบตนะครับ ชาร์จแบบชาร์จแบตธรรมดาแบบ อ่า อ่าพวกโทรศัพท์นะครับก็ใช้ได้นะครับเป็นตัวชาร์จแบตธรรมดาธรรมดานะครับเป็นชาร์จแบบนี้นะครับผม แล้วก็มีตัวชาร์จแบตนะครับเสียบไฟบ้านนะครับ มีหม้อแปลงแบบนี้นะครับ นะครับเสียบแล้วก็เสียบตูดได้เลยมีตัวอ่าชาร์จสองแบบนะครับผม ส่วนตัวงานนะครับเป็นตัว อ่าตัวกันตัวนี้นะครับผมก็จะ มีถุงปิดมีถุงใส่ไว้นะครับผม แล้วก็มีตัวนี่นะครับตัวกันฟันแบตเตอเลี่ยนตัวกันตัวนี้นะครับผม จะเห็นว่าฟันเนี่ยนะครับผม บางเฉียบเลยนะครับผม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวช่างแจ็คกี้จะเอาอ่าตัวที่ยังไม่ได้รับคมมาให้ชมนะครับว่าจะประมาณไหนนะครับจะเห็นว่าบางคมกริบนะครับผมรับช่างแจ็คกี้รับประกันเลยนะครับผม เนี่ยนะครับก่อนที่เราจะรับตัวซื้อมายังไม่ได้รับจำประมาณนี้เลยนะครับหนาใหญ่นะครับผม เรารับแล้วนะตัวประมาณนี้เลยนะครับผม หนาใหญ่มากเนี่ยส่วนที่เรารับแล้วจะบางเล็กนะครับมุมตรงนี้ก็จะแบบรับออกไปเลยนะครับเหลือบางนิดเดียวนะครับผมเทียบกับของเก่านะครับโอ้โหหนาใหญ่มากนะครับอันนั้นนะครับผมเนี่ยเมื่อเรารับแล้วก็จะบางเล็กนะครับ แล้วก็มีสวิตช์เปิดนะครับผม แล้วก็จะมีไฟโชว์ของแบตเตอรี่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มีระดับความแรง นะครับแรงสุดก็ประมาณเจ็ดสิบนะครับต่ำสุดก็ห้าสิบห้านะครับปรับได้ สามสี่ ระดับกันเลยทีเดียวปรับลดลงมาเหลือหกสิบห้านะครับเหลือหกสิบนะครับผมเหลือห้าสิบห้านะครับผม สองสาม ระดับนะครับผม ก็จะเบาหน่อยนะครับผมในในส่วนของห้าสิบห้านะครับผมปรับขึ้นมาก็เป็นเจ็ดสิบเต็มนะครับผม ก่อนที่ช่างแจ็คกี้จะนำส่งลูกค้านะครับถ้ามีลูกค้าต้องการนะครับ ช่างแจ็คกี้จะจะจะทดลองนะครับทุกตัวนะครับก่อนนำส่งนะครับ จะทดลองใช้หรือว่าจะทดลองความคมก่อนนะครับก่อนนำส่งลูกค้านะครับผมคมมากนะครับจะเห็นว่าฟันล่างกับฟันบนเนี่ยนะครับผมไม่เท่ากันนะครับถ้าฟันเท่ากันนะครับหรือฟันบ้านฟันด้านบนนะครับยาวกว่าอันนี้จะกินเนื้อลูกค้านะครับผมฟันด้านล่างต้องยาวกว่านะครับผม ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครสนใจก็สั่งช่างแจ็คกี้ได้เลยเม้นด้านล่างเลยนะครับผมสนใจก็ทักมาได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ช่างแจ็คกี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับผม